เงินพัฒนา แก้ยังไงแก้ไม่ตรงจุด แก้ยังไงแก้ไม่ตรงจุด แก้ไม่คนเดินเล่ขายจริงได้โควต้าเลย รับมาใบละ97 บาท 98 บาท ไม่จริงเถียงมา สวัสดีจ้า
ครับ ครับ เรียนเชิญป้าครับ คุณป้าวิไลครับ เชิ
เชิญครับตรงขึ้นไปมอบเลยครับ
ญยื่นหนังสือกับท่านหัวหน้าพรรคนะครับ
ฝากด้วยนะจ้าท่านหัวหน้าพรรคไทยภักดี ขอฝากด้วยนะจ้าท่านหัวหน้าพรรคไทยภักดี ผู้กล้าปราบโกงจ้าประชาชนเดินตามจ้าและลอตเตอรี่ที่ไม่ได้โควต้าจะเดินตามและสนับสนุนท่านเต็มที่จ้าขอให้แก้ตรงจุดเด้อจ้าส่งตรงถึงมือคนขายจริงพวกที่มีโควต้ามันไม่เคยขายจริงมันมาให้เช่าโควต้าแล้วก็มาส่งแพงจ้าชัดเจนจ้าไม่จริงเถียงมาจ้าชื่อวิไลบุญกล้าจ้ามาจากจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า
ครับ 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 ครับ
ครับผมขอยืนยันกับคุณป้านะฮะ ก็ทราบข่าวว่าวันนี้เอาเฉพาะตัวแทนมาเนื่องจากว่าต้องเดินทางไกลกัน แล้วก็คุณป้าได้พูดกับพวกเราชัดเจนว่าลอตเตอรี่ที่มีการประกาศว่าต้นทุน70 บาท 40 สตางค์ไม่ถึงมือคุณป้าและไม่ถึงมือผู้ค้ารายย่อย แต่กว่าจะถึงมือราคา98 บาท
จ้าไม่ได้โควต้าด้วยจ้า
ไม่ได้โควต้าด้วย
จ้าลงก็ไม่ได้โควต้าจ้าไม่รู้แก้ไปจังไหนจ้าแก้ให้ตรงจุดด้วยจ้าขายจริงจ้าไม่ได้โควต้าจ้าโควต้าลอตเตอรี่เด้อที่บอกไว้เด้อคนที่มีโควต้าเอาไปให้เช่าเช่าเดือนละ10,000จ้างวดละ5,000เสียนอนกินจ้าพวกมีเงินอย่าเอาเปรียบคนจนหลายจ้าชัดเจนจ้าตายข้างเดียวมาแค่นี้จ้า
ครับผมยืนยันนะครับที่วันนี้อย่างน้อยคุณป้าวิไลก็ได้สะท้อนปัญหาต่างๆให้กับพวกเราพรรคไทยภักดีได้รับทราบนะ ยืนยัน
ยืนยันชัดเจนจ้า
ต่อหน้าคุณป้านะฮะ
จ้า
พวกผมก็ไม่นิ่งนอนใจ
จ้า
ที่จะรับเรื่องของคุณป้ามาดำเนินการให้ถึงที่สุด
จ้า จ้า
เพราะที่ผ่านมานะหลายๆรัฐบาลไม่มีใครสามารถแก้ไขได้จริง
จ้า
แต่อย่างน้อยพวกเรารับเรื่องป้ามาเราจะเดินหน้าอย่างเต็มที่นะฮะ
จ้า
สู้เต็มที่เพื่อผู้ค้า
จ้าสาธุขอให้ทำได้จ้า
ลอตเตอรี่รายย่อย
จ้ารายย่อยจ้า
สิ่งที่ป้าต้องการก็คือได้รับโควต้าลอตเตอรี่ย้ำอีกทีนะครับต้องการอะไรบ้างครับ
โควต้าลอตเตอรี่ จ้า ต้องการโควต้าลอตเตอรี่จ้าชื่อนางวิไลบุญกล้าอยู่ลำดับที่ 5,303 จ้าเมื่อใดสีฮอดข่อยจักเถื่อ
ครับ
บอกข่อยแน่
ครับ ก็อย่างน้อยพวกเราขอรับเรื่องเพื่อไปดำเนินการต่อสู้ให้คุณป้า
จ้า
และก็คนที่จะเป็นตัวแทนที่รับเรื่องนี้ต่อจากพวกเราก็คือประธานพรรคไทยภักดี
จ้า
คือคุณถาวรเสนเนียม
จ้า
คือท่านคนนี้เป็นนักสู้อย่างน้อยเคยเอาอดีตกกต.ติดคุกมาแล้ว วันนี้ยืนยันว่าป้ามาถูกพรรคแล้ว
จ้า
เพราะพรรคนี้เนี่ยปราบโกงมาเยอะ
จ้า
ผมเอานายกติดคุก คนถัดผมไปเอาจัดการเรื่องการบินไทยกำลังจะติดคุกอยู่เหมือนกัน คนถัดผมไปเนี่ยคนคนนี้นะท่านนี้เนี่ยเคยเอากกต.ติดคุกมาแล้ว งั้นอาจจะได้เห็นคนหลายๆคนติดคุกต่อนะเรื่องลอตเตอรี่นะ
จ้า
ผมขอเชิญท่านถาวรนิดหนึ่งครับเชิญครับ
แก้ตรงจุดเลยจ้า ประชาชนคนที่ขายลอตเตอรี่สนับสนุนพรรคไทยภักดีจ้าเพราะถ้าแก้ไขลอตเตอรี่ได้นี่ไทยภักดีมาอันดับหนึ่งเลยจ้าชัดเจนจ้าไม่อะไรจะลำลง
ครับ
TikTok ให้ด้วยจ้าชัดเจนจ้า
คร
พรรคัอื่นอย่ามาแตะเด้อไม่อะไรไม่รับลำให้
บ ครับ
ชัดเจนจ้า
เชิญครับเชิญท่านถาวรครับ
เชิญท่านถาวรครับ
ขยับนิด ครับ ท่าน ผู้ชม อยู่ทางบ้าน ท่านหัวหน้าพรรคท่านเลขาธิการพรรค และพี่น้องผู้ค้าลอตเตอรี่ผู้ขายลอตเตอรี่รายย่อย ที่เคารพรักทุกท่านครับ หนังสือฉบับนี้เขียนที่ ตำบลน้ำใสอำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ลงวันที่ 27 ธันวาคม 65 เรื่องขอให้แก้ไขปัญหาลอตเตอรี่ขายเกินราคาและจัดสรรโควต้าให้แก่ผู้ค้าปลีกจริง เรียน หัวหน้าพรรคไทยภักดี เนื่องจากในปัจจุบันได้เกิดปัญหาราคาขายส่งลอตเตอรี่มีราคาสูงถึง 98 บาทต่อฉบับ มีสาเหตุสำคัญจากการกว้านซื้อลอตเตอรี่จากผู้ค้าที่ได้รับโควต้าจากกองสลากโดยกลุ่มทุน เพื่อนำไปขายในแพลตฟอร์มออนไลน์สร้างความเดือดร้อน กระทบต่ออาชีพผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อยที่ขายปลีกจริง เป็นอย่างมาก เพราะแม้จะเป็นผู้ขายปลีกจริงก็ แก่ผู้บริโภคมานานนับ10 ปี แต่กลับไม่ได้รับการจัดสรรโควต้าลอตเตอรี่จากกองสลากแต่อย่างใด ซึ่งประเด็นนี้เป็นสาเหตุสำคัญของปัญหาลอตเตอรี่แพงขายเกินราคาคนขายจริงไม่ได้รับโควต้าท่านนายกครับ แต่คนที่ได้รับโควต้าส่วนใหญ่กลับขายส่งต่อให้คนขายปลีกพี่น้องที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นตัวแทน และกลุ่มทุนที่กว้านซื้อลอตเตอรี่เป็นระบบที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้มีอาชีพค้าปลีกลอตเตอรี่รายย่อยทั้งหลาย ดังนั้นขอแจ้งความเดือดร้อนของพวกเรามายังพรรคไทยภักดีท่านหัวหน้า เพื่อให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาดังนี้ 1. แก้ปัญหาลอตเตอรี่แพงขายเกินราคา 2. จัดสรรโควต้าลอตเตอรี่แก่ผู้ค้าปลีกจริงจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนดังกล่าว ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณป้าวิไลลงชื่ออีกนิดนึงแถมหน่อยเมื่อกี้บอกชื่อแล้วผมอ่านอีกทีนี้อ้าวกล้องซูมหน่อย
ชื่อวิไล บุญกล้าจ้า
นางวิไลบุญกล้าตัวแทนผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อย จังหวัดร้อยเอ็ดโอเคนะ
จ้า
นี่ลายมือของป้านะ
จ้าลายมือจ้าชัดเจนจ้าพูดไม่โกหกจ้าไม่ได้โควต้าจ้าขอโควต้าด้วยจ้าส่งตรงถึงมือคนขายจริงเหมือนกับประกันรายได้ได้ไหมจ้าชัดเจนจ้า
เนี่ย ครับ พี่น้องที่ติดตามเรื่อง การซื้อลอตเตอรี่การขายลอตเตอรี่เกินราคา และก็ติดตามเรื่องของการส่อทุจริตการหาผลประโยชน์ของเจ้าหน้าที่รัฐของนักการเมืองหรือผู้มีอิทธิพล ในการจัดสรรโควต้าลอตเตอรี่ นำไปสู่การขายเกินราคาราคาที่กำหนดอยู่
80 บาท
ในลอตเตอรี่นะฮะ80 บาททุกฉบับ80 บาททุกฉบับ แต่ ปรากฏว่า ป้าวิไล
ซื้อมา
รับมาเท่าไหร่
97 บาทกับ
ซื้อมา
98 บาทจ้า
97 บาท ที่สำคัญที่สุดลอตเตอรี่เหล่านี้ออกจากกองสลากในราคาฉบับละ70 บาท 40 สตางค์ และเขาเขียนกำหนดราคาไว้อย่างนี้นั่นหมายความว่าใครก็ขายเกินราคานี้ไม่ได้ ถ้าขายเกินราคานี้ผิดพระราชบัญญัติ ลอตเตอรี่มาตรา 39 เขาเขียนเอาไว้ว่าห้ามไม่ให้ขายลอตเตอรี่เกินราคา นั่นคือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองและใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ ผู้ที่ต้องรับผิดชอบประกอบด้วย หนึ่ง นายกรัฐมนตรี กองสลากเป็นรัฐวิสาหกิจ นายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ ที่จะต้องมีอำนาจหน้าที่ ท่านนายกครับ แปดเปื้อนไม่พอใช่หรือมั้ง จะต้องมีอำนาจหน้าที่ในการกำกับ การบริหารรัฐวิสาหกิจให้โปร่งใสและก็ไม่มีการทุจริตมีประสิทธิภาพ ปรากฏว่าท่านรู้มาตั้งแต่ต้น โดยเฉพาะตั้งแต่ท่านทำการรัฐประหารหรือที่เรียกว่าปฏิวัตินั่นแหละ สิ่งแรกเรื่องแรกต้นๆที่ท่านต้องการแก้ไขหนึ่งในหลายปัญหาก็คือทุจริตและ ลอตเตอรี่ราคาแพง หลังจากนั้นผู้มีอำนาจในยุคนั้นเข้ามาจัดสรรโควต้าใหม่จาก5เสือ มาเป็น12เสือมาเป็น20กว่าเสือตอนนี้อะไรก็ไม่รู้เสือหรือหมาแล้ว
กระดาษซื่อๆมีน็อตขันลงสี
นะ พูดกันตรงๆเลยเพราะเหตุว่า
แก้ให้ตรงจุดแน่
พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อน
กระดาษซื่อๆว่ามีน็อตขันคือลงสีกระดาษซื่อๆว่ามีน็อตขันคือลงสี
ครับครับป้าครับ
โอเค
ครับครับครับ
แก้ให้ตรงจุดแน่
นะครับใจเย็นนะครับ
ครับ
พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย สิ่งที่คนเดินขายลอตเตอรี่ออกขายลอตเตอรี่นี่ เป็นคนจน เขาต้องการให้คนจนประกอบอาชีพและคนที่ซื้อลอตเตอรี่ส่วนมากก็เป็นคนมีรายได้น้อย อยากจะสนุกอยากจะเสี่ยงโชคอยากจะรวยก็เหมือนคนบางคนบ้าง แต่ปรากฏว่าการแก้ไขปัญหากลับยิ่งเลวร้าย รู้ทั้งรู้ว่า ขณะนี้ลอตเตอรี่ออกจากกองสลาก ราคาแพงกว่าที่เขียนไว้ ใน ตัวลอตเตอรี่ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือรับรู้รับทราบ ขายกันทางออนไลน์ ขายกันที่กลางถนนขายกันที่ไหนก็แล้วแต่ราคาแพงผิดทุกคนแต่พี่น้องประชาชนเหล่านี้เหตุที่เขาขายแพงเพราะเขารับซื้อมาแพงกว่าที่กำหนดไว้80 บาท ผู้มีหน้าที่ในการแก้ก็คือรัฐบาลตั้งแต่ตัวนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แล้วก็บอร์ด กองสลาก ผู้อำนวยการกองสลาก เอ็กซเรย์ลงไปดูสิครับหรือท่านไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบ อยากจะมีอำนาจต่อ8 ปีแล้ว แก้ไขไม่ได้ก็ต้องทบทวนตัวเองต้องถามตัวเองว่าอยู่ไปเพื่อพี่น้องคนยากคนจนหรืออยู่ไปเพื่อที่จะให้มีอำนาจต่อ หรืออยู่ไปเพื่อให้ เด็กลูกน้องคนใกล้ชิดได้มีอำนาจต่อ ถ้าท่านทำรัฐประหารมาเพื่อแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมืองท่านแอนอกออกมาให้สัมภาษณ์ ว่าจะรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาลอตเตอรี่เหมือนที่พี่น้อง ที่เป็นตัวแทนจากร้อยเอ็ดมาร้องต่อเรา ดังนั้น ผมขอเรียกร้อง ไปยังตัวพระท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะตัวนายกรัฐมนตรีที่ดูแลรับผิดชอบตามยุทธศาสตร์ชาติ ตามที่ได้มีการยกร่างการปฏิรูปประเทศ ตามที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ในมาตรา 258 ตามที่ พระราชบัญญัติ คณะกรรมการรัฐวิสาหกิจที่ท่านเป็นประธานคณร.และตัวรัฐมนตรีเองคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นผู้รับผิดชอบกองสลากโดยตรง สลากที่ผลิตขึ้นมานี้ มีจำนวนมากทั้งเชิงปริมาณและจำนวนเงินที่เป็นรายได้ และเป็นสินค้าผูกขาด คนอื่นทำไม่ได้ผิดดังนั้นเมื่อกำหนดราคามาแล้ว ว่าเป็นสินค้าผูกขาดขายในราคาที่ไม่เกิน80ก็ลงไปดูว่า70 บาท 40 สตางค์ในช่วงต่อจนถึง80นี่ใครได้ประโยชน์ไปและลงไปแก้ไข ถ้าท่านแก้ไขไม่ได้เท่ากับท่าน ไม่ได้ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนเมื่อวันที่ 22 พฤษภา 2557 ที่อ้างมาเพื่อทำรัฐประหารจึงขอเรียกร้องว่าถ้าเห็นแก่พี่น้องตาดำๆเห็นแก่พี่น้องคนยากคนจนที่มาประกอบอาชีพนี้เขาถูกจับวันไหนเขาต้องถูกดำเนินคดีแน่ แต่เขาทนทำผิดอยู่ได้เพราะมีเหตุจำเป็นของความยากจน ไม่มีอาชีพอื่นให้เขาทำเขาจึงขายลอตเตอรี่ ข้อแรกข้อเรียกร้องที่เขาเรียกร้องมา ย้ำอีกทีนะครับ ราคาที่เขาซื้อ มันแพงเกินราคาที่กำหนดเขาจึงมาต้องขายแพง สอง การจัดสรรโควต้าลอตเตอรี่ให้แก่พี่น้องเหล่านี้บ้าง และคนที่ประกาศขาย ทางออนไลน์ทางแพลตฟอร์ม ทางสื่อโซเชียล ท่านก็รู้ ท่านจะอ้างว่าเป็นค่าบริหารจัดการไม่ได้ ถ้างั้นนายกก็อ้างด้วยสิ ว่าปล่อยเขาไปเถอะนี่ค่าบริหารจัดการ110 บาทไม่พอขาย200ไปเลย และ80 บาทเขียนไว้ทำอะไร เขียนไว้เพื่อที่จะไว้เป็นการอ้างและเอาผิดกับคนยากคนจนกระนั้นหรือ ดังนั้น ผมขอเรียกร้องด้วยความเคารพในฐานะที่เรารักกันส่งเสริมกันมายาวนาน8 ปีแล้ว สิ่งที่ท่านสามารถแก้ได้ต้องแก้ครับ ถ้าท่านไม่แก้ ถอยกลับไปดูว่า คำพูดของท่านเมื่อ 22 พฤษภาคม 57 ท่านพูดไว้ว่าอย่างไร ชายชาติทหาร ยศพลเอก จะต้องมีจิตสำนึกในคำปฏิญญา ในความตั้งใจ ขอร้องด้วยครับเพื่อคนยากคนจนครับ
พี่น้องที่รักทุกท่านครับนี่คือสิ่งที่พวกเราพรรคไทยภักดีได้แสดงเจตนารมณ์ สื่อสารไปยังผู้มีอำนาจและสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชน ผมย้ำนะครับว่า ถ้าป้าวิไลตลอดจนผู้ค้าสลากรายย่อยแต่ละท่านที่มาถือว่าเป็นตัวแทนมาถ้าเขาไม่ลำบากถ้าเขาไม่เดือดร้อนเขาคงไม่มาที่นี่ และอย่างที่พี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่าออกจากกองสลาก70 บาท 40 สตางค์ แต่ทีมคณะนี้แจ้งกับพวกเราว่าเขาต้องซื้อมาราคา97และ98บาท มันจึงไม่แปลกที่เวลารายย่อยไปซื้อมันต้อง100 บาท100 กว่าบาทขึ้นไป และสุดท้ายบางครั้งถูกตำรวจจับถูกดำเนินคดีแต่ทำไมไม่แก้ปัญหาที่ต้นตอฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยที่เกี่ยวข้องกับการค้าสลากในปัจจุบันนี้นะครับ ผมยืนยันกับป้านะฮะ
จ้า
ยืนยันกับพี่น้องตัวแทนทุกท่านครับว่าพวกเรารับเรื่องนี้ ที่จะดำเนินการต่อไปและคืนความชอบธรรม ให้กับผู้ค้าสลากรายย่อยนะ ย้ำกับผู้รับผิดชอบทุกท่านว่า ถ้าท่านแก้ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้ ออกไป ให้พวกเราเข้าไปทำ เรายืนยันว่าพวกเราทำได้แน่นอนครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณป้านะฮะให้กำลังใจนะครับว่าเราจะรับเรื่องเหล่านี้ไว้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ถ่ายรูปร่วมกันหน่อยมายืน
ฮัลโหลพี่เจปิดไลฟ์ยัง
มา เราดึงให้เขาออกมาข้างหน้ากันก็ได้
มาด้านหน้าครับ
มาหน้ามา มาอยู่ด้วยกัน
เออจะเห็นไหม
เพราะว่าพี่ลองไปยืนแล้วให้เขามายืนข้างๆดีกว่าจัดท่าถ่ายรูปนิดหนึ่ง โอเคครับ